ดีครับ เรามาอยู่กับ คนเลว วันนี้เรามาอยู่กับนายเบสเพื่อนสนิทผมเองขอเสียงนะครับ
วู้
แค่นี้เหรอครับ แล้วก็อยู่กับนายชินจังที่ไม่ได้เล่นในแคนเราด้วย ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมจังนะครับไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
เย่เออไปกดติดตามให้ผมด้วยครับไปกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเลเซอร์เอฟนะครับ
channel ชื่อว่า จังเกมเมอร์กับเลเซอร์เบบนะครับ งั้นเราไปเล่นโหมด ซี ซี กันเหมือนเดิมครับ ผมคนจริงครับ rank จะตกอยู่แล้วดูดูดูผมให้ดูเลยทุกคนนะ โอเคงั้นเราไปเริ่มเกมกันเลย ตัดเข้าสู่เกมเลยแล้วกัน เอาละครับเกมเริ่มแล้วครับ
เฮ้ยน้อง น้องก็จี้
ไปเลย ผมกระตุกนิดหน่อยนะผมเผลอปรับภาพสูงเกินไปนะ เล่นกาขออภัยครับผมบอกแล้วผมไม่ค่อยได้เซียนเกมนี้ เอาง่ายเอาง่ายๆไม่ใช่มีน มันยิงแล้ว คุณเบสไปไหนครับ
ตายครับอุ้ยอุ้ย
เพื่อนผมโดนยิงครับ
อุ้ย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  ชิบหายละ เอา
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วถ้าผมไปคือผมตายแน่ๆ
อ้อมสายไงเพื่อน
ผมอ้อมไปทางคนเยอะดีกว่า
อุ้ยอุ้ยตรงนี้มีสามตัวเลย
ตรงนี้มีสอง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว มันหนีมันหนี
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง เก็บเลยแล้วกัน
ช่วยหน่อยเทน มันตายมันจะตายอยู่แล้วเทนเอามาข้างนอกจุดเดิมมันจะตายอยู่แล้ว
เก็บสอง
สวยเอ้ยตรงนั้นน่ะมันแอบอยู่หลังกล้องเข้าไปเลยเข้าไปเลย มันเจ็บแล้วถ่ายดังดีเนาะ
เจ็บครับเจ็บครับเข้าไปเลยเข้าห้องดักแล้ว
เลือดเยอะเกิน
โอ้ยแทนสู้มันไม่ได้
ปืนลูดอ่ะทุกคน
อือหือ
เลือดผม มันโดนผมหลายเม็ดแน่เลยผมโดนมันเม็ดไม่กี่เม็ดเอง
ตอนแรกก็จบไปแล้ว
แรงเกินทุกคน
เดี๋ยวสีฟ้า
อ่ะครับเริ่มเกมแล้ว เริ่มเกมสองได้เลย ข้างบนเลยแล้วกันเอ้ยเพื่อนเราไปออผมไปออด้วยนายเบสรอด้วย
อุ้ย
เอ้ยดูเหมือนว่าผมลืมซื้อปืนนะน่ะ
เอ้าช้างตาย ช้าง
ไอ้เบสกูลืมซื้อปืนว่ะชิบหายแล้ว
ช้างมาช้างดาวแล้วอ้าวช้างโดนซ้ำตาย
เบสตอนนี้กูลืมซื้อปืนมา
เอาไงดีอะแทน
มาแล้ว
โอเคครับ
ช้างฝั่งเราตายแล้วอะ
ลูกซองครับผมตายแล้วผมลืมซื้อปืน ตัดไปในคลิปเลยแล้วกัน เกมที่สองกำลังเริ่มแล้ว
บัดเมาส์
ครับ ขวาบนโดนหนึ่งเมตรครับ กระตุกขออภัยนะครับพอดีปรับภาพสูงไปหน่อย
อัดไม่ได้ละ
มีคนอ้อมหนึ่งครับ ผมมีซองนะอยู่ซองดิสแท็ก น่าจะพอบุกไหวอยู่
โอ้แทน
ดาวสองว่ะ
เพื่อนเราดาวสองอีกแล้ว เอาเน็ตปิง เอ้า วิ่งไว้เหรอเน็ตปิงไง
แพ้ครับ
โอเคครับแพ้
เฮีย เน็ตปิงก็ดีเล่นไม่ลด
ตึกเกินนะ ดูเหมือนดูเหมือนเพื่อนผมเน็ตปิงนะจังหวะนี้
สามต่อศูนย์
เอาเอาง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวผมนั่นเองเดี๋ยวผมปรับปรับคลิป
กูจะตกแดงไรแทน
ดูเหมือนเพื่อนผมแดงนะมาแบกก็แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เอาช่างมันละกัน
สามต่อศูนย์
เจอกันในเกม โอเคกูกู stop อยู่งั้นอีกเกมหนึ่งเลยตัดเข้าอีกเกมหนึ่งเลย
ไม่เป็นไรเพื่อน
ฉันกลัวเปลี่ยนเถอะ โซนเถอะ
โซนฟรีตายดีกว่า
ใช่
โหมดธรรมดาดิกูยังไม่เคยเอาโหมดธรรมดาลงเลย
มันเป็นมันเป็นมันเป็นกระบอดเพราะกูไม่เคยเล่นบอทธรรมดามันก็จะเจอแต่บอทเขียนเล่นกระบอท
กูกูก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแหละ
มันก็เจอแต่บอทไงไปไปโซน
ปรับพับปรับพับก่อนปรับพับก่อน
โซนสไตล์โซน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 
กระตุกศาสตร์อะกูบอกเลย
มักเปิดเงาอ่ะ
โซฟีใช่ป่ะ
ดูนะ
งั้นโซฟีตายกูอัดอีกแค่สามนาทีพอแล้วตอนนี้สี่นาที โอเคครับเราเล่นโซฟีกันนะครับทุกคน โอเคผมทำการเอา เอ็ม หกสิบ กับ สองควง ยาไปเลยละกัน
ทำไมที่อัดคลิปก็ไม่เด้งวะเนี่ยเด้ง
โอเค วางปืนผิดทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายไปทุกคน โหดเกินทุกคนบางที เฮ้ยไอ้นี่หลุด ติดหัวทุกเม็ด
หลังครับ นี่เรามาเจอกับใครเนี่
ไปหนึ่งติดหัว
ไอ้เหี้ยโดนหลังยิง
ยครับ
เอ็ม พี ที่ศูนย์
ติดหัวทุกคนติดหัวหลัง หน่วยว่าผมวางปืนผิดนะ โอเคเปลี่ยนปืน ติด
แต่ครับ
ตุ๋ยครับตุ๋ย คือผมว่ายากเหมือนกันนะ เฮ้ยทุกคน สวัสดีสายย่ออ้าว สวัสดี ดึงไม่ติดทุกคน ขวาเข้า ดึงมันดึงยากมากเลยอะ ผมบอกเลยการดึงหัวไม่อย่างยาก
หุยเต็มหัวจุบปาก หุยเวอร์ เฮ้ยหมดเวลากี่โมงวะทีเนี้ย
จังหวะนี้ผม
ตอนนี้เพิ่งบ่ายสองสองนาทีเอง
จังหวะนี้ผมเจอเบสแล้วครับจังหวะนี้เจอเบสแล้ว
เฟซอยู่ล่างนะครับ
เหมือนติดบั๊กบั๊กกระโดดตกน้ำมีดแรงนะครับ โซฟีสไตล์ตานี้บอกเลยว่าโคตรนัว
คุณพีก็จัด
คนอย่างเยอะอะ
คุณไปยิงข้างหลังทำไมครับ
คนอย่างเยอะอะ ไอ้เหี้ยคน
ตายครับ
โหโหดเกินทุกคนบางทีอะคนเราอะ
ลูกซองยาวเมื่อกี้
อ่าเขาเอาไปแล้วครับ
มีคนหลุดหนึ่งคนจริงด้วย อย่างนี้ผมคิดเลย
ออกไปแล้วออกไปแล้ว ไม่มีตัวตน
กลายเป็นผีไม่ยอมไปผุดไปเกิดครับ
กูเจ็บ
ไม่ติดหัวเลยทุกคน
อ้าวกูตาย
ผมเจอศพน้องเบสแล้ว
กันแน่อ่ะเอาดิ
ติดติดกระทะติดกระทะเอาดิติดกระทะครับ
อ่ะ อ่ะผัดกันแรกมาใครจะตายอ่ะ
เรียบร้อยครับ โอ้ยตึงเกินบางที
ไอ้เหี้ยก็โดนไก่ยิงตายเลย
ติดหัวทุกคน เรียบร้อย
ตายเรียบร้อย
กลับมาแล้วทุกคน ผมเจอคู่อริผมแล้วอ่ะ
ใครมันก็ยิงอยู่นั้นแหละกูไม่รู้เลยพอยิงปุ๊บแม่งก็หาย เจอละหัวเขาไอ้เอ
เกินเกินเกินบางทีอะคนเราเกิน
ไม่เห็นกูได้ไงเนี่ย
ไปอ่ะ กดสองเม็ดดิ้งหัว เรียบร้อยตุ๋ยพวกตุ๋ยผมโดนตุ๋ยว่ะทุกคนผมเจอเบสแล้ว คู่อริผมเอง
กูน่าปรับเปิดเงาเลย
หลังเข้าโอ้โหตุ๋ย
รู้ดิพอกูเปิดเงาเลยไอ้เหี้ยโคตรแรงอะ
อืมกดไลค์เฉย อุ้ยมันเร็วกว่า อุ้ยเบสใจเย็นดิ
ไม่ตาย
ติดหัวหนึ่งเม็ดนะ
ไอ้เชี่ยแม่งแหลกเหรอไอ้สัตว์ห่วยพองตายควาย
แล้วแต่
ให้
อ่าได้ได้เพื่อนได้นะ